อั้ม พัชราภาโดนแอบอ้างชื่อชวนลงทุน เตือนอย่าหลงเชื่อ ถ้าทำธุรกิจจะแจ้งเอง ก่อนหน้านี้คนบันเทิงเรียงคิวโดนมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดถึงคิวนางเอกซุปตาร์ อั้ม พัชราภา ที่อยู่เฉยๆก็งานเข้า ถูกนำชื่อไปหลอกลวง ชักชวนคนอื่นให้ร่วมลงทุน ทำเอาเจ้าตัวต้องรีบโพสต์ข้อความ ชี้แจงผ่าน IG Story ส่วนตัว ระบุว่า วันนี้เพิ่งทราบข่าว มีคนแอบอ้างว่าจะมีอั้มมาร่วมลงทุน และมีการชักชวนคนอื่น ให้มาร่วมลงเงินด้วย ขอบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะ อย่าหลงเชื่อ คุณอาจจะเสียเงินนะคะ ถ้าอั้มจะทำธุรกิจอะไร อั้มจะแจ้งด้วยตัวเองเท่านั้น สำหรับแฟนๆ หรือประชาชนทั่วไปที่เคยเห็นการโฆษณาชักชวน ร่วมลงทุนต่างๆ โดยใช้ชื่อของดาราหรือคนที่มีชื่อเสียง ควรเช็คข้อมูลให้ดีก่อนเสียนะจ๊ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ